สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับทราย Mazda บรมนะคะ วันนี้ทรายมีสาระน่ารู้มาแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เป็นในเรื่องของการรีเซ็ตการประหยัดน้ำมันในตัวรถ Mazda สอง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ คุณลูกค้าทุกท่านคะ ตอนนี้เรามาอยู่ในตัวรถ Mazda สอง กันแล้วนะคะ ถ้ายังไงเรามาดูในส่วนของการตั้งค่าการรีเซ็ตการประหยัดน้ำมันกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราจะอยู่ในหน้าจอของ Mazda Connect ถ้าเราเข้าไปที่ แอปพลิเคชันนะคะ อันแรกเลยค่ะ กดเข้ามาเราจะเจอในหัวข้อที่ว่าการตรวจสอบการประหยัดน้ำมันนะคะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ เราจะเจอลูกศรตรงนี้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็หมุนนะคะ ให้มาเจอคำว่าการรีเซ็ตค่าเฉลี่ย ค่ะ เสร็จแล้วเขาก็จะถามว่าคุณต้องการตั้งค่าเฉลี่ยของการใช้น้ำมันแบบประหยัดใช่ไหมนะคะ เราก็มาเลือกที่รีเซ็ตเลยค่ะ ค่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ คุณลูกค้าคะ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะ ในการที่อาจจะช่วยให้เรารู้ในเรื่องของค่าเฉลี่ยของการประหยัดน้ำมันของรถของคุณลูกค้านะคะ และถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าจะสอบถามในส่วนของแคมเปญใหม่ๆนะคะติดต่อทรายมาที่ตามด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ทรายก็ขอขอบคุณค่ะ